สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อ Super Saving จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดคุณณัฐพลลือพร้อมชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานสินเชื่อที่อยู่อาศัย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ได้กล่าวว่าภาพรวมสินเชื่อบ้านทั้งระบบปีนี้ คาดว่าน่าจะขยายตัวต่อเนื่อง โดยคาดว่าสินเชื่อปล่อยใหม่ของทั้งระบบ กลับมาขยายตัวเป็นบวกได้ราว สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมีโอกาสแตะ หกจุดสองถึงหกจุดสี่ แสนล้านบาท จากปีก่อนที่ทรงตัว หรือมีสินเชื่อปล่อยใหม่ที่ หกจุดหนึ่ง แสนล้านบาท เช่นเดียวกับธนาคารกรุงศรีที่คาดว่าสินเชื่อบ้านปล่อยใหม่ของธนาคารน่าจะกลับมาพลิกบวกได้มากกว่าระบบ หรือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โดยในปีนี้ปัจจัยบวกหลักๆ มาจากการผ่อนคลายมาตรการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของธนาคารแห่งประเทศไทย และรวมถึงมาตรการลดค่าโอนและค่าจดจำนองเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยกระตุ้นคนมีกำลังซื้อและความต้องการขอสินเชื่อบ้าน และตัดสินใจซื้อบ้านเร็วขึ้น อีกทั้งส่วนสำคัญที่ทำให้การขอสินเชื่อบ้านของกรุงศรีเติบโตขึ้น เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่กรุงศรีมี Product ทางการเงินที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ผ่านสินเชื่อบ้าน Super Saving เพื่อทำให้ผู้ซื้อบ้านมีภาระดอกเบี้ยในการผ่อนบ้านลดลง หากเทียบกับแบงก์อื่นๆ ไม่จำเป็นต้องรีไฟแนนซ์หลังจาก สาม ปี หากเปิดบัญชีเงินฝากคู่กับบัญชี Super Saving ภาระดอกเบี้ยบ้านจะลดลงทันที เช่น หากวงเงินต้นบ้าน หนึ่งล้านบาท แต่มีเงินฝากในบัญชี หนึ่งแสนบาท เงินต้นลูกค้าจะลดลงทันที สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนบาท เหลือ เก้าแสนบาท โดยมีกำหนดลิมิตของการฝากเงิน เพื่อใช้ลดภาระเงินกู้บ้าน ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ เช่น บ้าน หนึ่งล้านบาท ลดภาระสินเชื่อบ้านได้ สี่แสนบาท อีกทั้งบัญชีเงินฝากดังกล่าว ยังสามารถถอนเงินได้ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวกับผู้ซื้อบ้าน ไม่จำเป็นต้องมาฝากเงินก้อนไว้ในระบบตลอดเวลา ดังนั้นมองว่า Product Super Saving Home Loan จะมีส่วนช่วยได้มากในการหนุนยอดการปล่อยสินเชื่อปีนี้ให้เติบโตได้ โดยปีนี้กรุงศรีได้เพิ่มวงเงินในการทำโปรโมชั่นดังกล่าวเพิ่มขึ้น เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการ Product นี้เพิ่มขึ้น จากที่ผ่านมาที่เคยเปิด Product ไปแล้ว และได้รับผลตอบรับดีเกินคาด โดยการเล่น Product ดังกล่าว หลักๆ เพราะธนาคารต้องการเจาะฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น อีกทั้งต้องการให้ลูกค้าใช้ธนาคารเป็นธนาคารหลักในการทำธุรกรรมการเงิน โดยปัจจัยที่ทำให้มองว่าสินเชื่อปล่อยใหม่จะโตกว่าตลาด เพราะมีการพัฒนาระบบการดูแลลูกค้า และมีการเชื่อมกับระบบกับ Developer และที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าผ่าน Super Saving เพื่อช่วยลดดอกเบี้ยลูกค้า ซึ่งดีกว่าดอกเบี้ยต่ำที่ล็อกอยู่ในตลาด ไม่จำเป็นต้องรีไฟแนนซ์เมื่อครบ สาม ปี เพราะการเอาเงินมาฝากจะช่วยลดภาระเงินกู้มากกว่าดอกเบี้ยต่ำที่มีอยู่ในตลาด ฝากเมื่อไหร่ดอกเบี้ยลดลงเมื่อนั้น และถอนได้คล่องตัว ไม่ต้องฝากไว้ตลอดเวลา อีกทั้งมองว่า demand การขอสินเชื่อบ้านปีนี้กลับมาฟื้นตัวได้ ส่วนหนึ่งจะมาจากกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวและบริการที่เริ่มกลับมาฟื้นตัว ซึ่งกลุ่มนี้อาจหนุนให้การเติบโตของสินเชื่อใหม่ปีนี้เพิ่มขึ้นได้ราว แปดพัน ล้านบาท ถึง สองจุดแปด หมื่นล้านบาทได้ โดยคาดว่าจะเห็นดีมานด์กลุ่มนี้กลับมาฟื้นตัวชัดเจนได้ตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไป สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ